สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมเซบิกจะพามาเบิ่งนะครับผมเป็นผานครับ ผานพรวนนะครับผมนะครับ เป็นของไคเฮงหลีครับ นะเป็นผานหกครับผมนะครับใบยี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่มือหนึ่งครับผมนะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาสิขายราคาแบบล่างสต็อกครับผมนะครับ จากราคาปกติครับผมนะครับ ราคาปกติก็อยู่ที่หกหมื่น อ่าสามพันบาทนะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นของไคเฮงหลีครับ นี่นะครับ เค เอช แอล นะครับนี่ นะครับใบยี่สิบสี่นิ้วครับผานหกจานยี่สิบสี่นิ้วนะครับเหมาะสำหรับรถรุ่น อ่าสี่สิบแรงขึ้นไปนะครับผมจนถึงห้าสิบแรงนะครับ อ่าใส่รุ่นได้แน่ๆนะครับผมใส่จอห์นเดียร์สี่สิบแรงได้นะครับสี่สิบห้าแรงห้าสิบแรงนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นค่ายสีส้มก็จะเป็นใส่อ่า เอ็ม ยู สี่เก้าครับผม เอ็ม ยู สี่เก้าแล้วก็ ถ้าเป็นของนิวฮอลแลนด์นะครับก็จะใส่ตั้งแต่รุ่น อ่าผมบ่มั่นใจว่า ของของอ่านิวฮอลแลนด์นะครับรุ่นสามสิบเก้าแรงใส่ได้บ่นะครับแต่ว่ารุ่นของเขา ถ้าเป็นรุ่นห้าสิบแรงนี่ใส่ได้เลยนะครับผม นะครับแต่ว่าน่าจะใส่ได้อยู่ดอกนะครับเพราะว่าสเปคตัวรถเขาก็ใหญ่อยู่ นะครับใส่ได้เลยนะครับ อ่านะครับจากราคาปกติครับผมหกหมื่นสามพันบาทนะครับเหลือนะครับสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ เป็นของใหม่มือหนึ่งครับ แต่ว่าขายในราคาแบบล่างสต็อกครับผมตอนนี้นะครับเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับ ปกติมีสองตัวนะครับลูกค้าไปแล้วตัวหนึ่งนะครับเหลือตัวหนึ่ง นะครับผู้ใดหาอยู่นะครับรีบๆเลยนะครับผมนะครับงามๆครับ ของใหม่เนาะ นี่ครับ นี่ นะครับ ขายในราคาพิเศษไปเลยนะครับสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับสลักนะครับมีให้ นะครับสลักมีครบเลยนะครับสลักยังครบนะครับสลัก อ่าด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับให้สามตัวนะครับครบเลย นะครับไปหาอยู่นะครับรีบๆเลยนะครับผมนะครับสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ นี่ลดลงมากับกับสองหมื่นนะครับผมนะครับราคาปกติมันหกหมื่นสามเนาะ นะครับเดี๋ยวขายในราคาแบบล้างสต็อกกันไปเลยนะครับ ใส่ดีครับรุ่นนี้น้ำหนักดีครับน้ำหนักอยู่ที่สี่ร้อยนะครับผมแปดสิบ ประมาณแปดสิบห้ากิโลขึ้นไปครับนะ ประมาณนั้นประมาณสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับหรือว่าอาจจะหนักกว่าอ่า กว่านี้นะครับแต่ว่าอยู่คร่าวๆนี่คือ สี่ร้อยแปดสิบห้ากิโลนะครับ <coughs> ใส่สี่สิบแรงห้าสิบแรงได้นะครับ พันหกจานสิบสี่นิ้วครับ ครับ ยังบ่ทันล้างนะครับผมนะครับแต่ว่าเอาเครื่องอัดฉีดฉีดให้แล้วล่ะนะครับมันหลอกขึ้นมานะครับบ่เป็นหยังนะครับสีซื่อ งามๆเลยครับ ไปหาอยู่ด่วนๆเลยนะครับผมนะครับ หากท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามหน่อยทีนะครับผมศูนย์ แปด ศูนย์นะครับสอง แปด สองนะครับเก้า สอง ห้า แปดเซลบิ๊กเอ็มนะครับ นี่ ขอฟาวเลยนะครับผมราคานี้นะครับเหลือแค่ตัวเดียวแค่นั้นนะครับ อ่าผู้ใดผ่านนี่อดนะครับผมนะครับถ้าถามว่ามันใหญ่กว่าปกติกว่าตัวพวกผานปองกลุ่มนะครับเล็กกลมๆนะนะครับพวก อ่าคือจังตัวนี้นะครับนี่ นะครับคือจังของคล้ายๆเอาเปรียบเทียบกับของ ซี เอ็ม ที ไปเลยนะครับ นี่ของ ซี เอ็ม ที นี่จะเป็นโค้งกลมครับนี่ นะครับเป็นโค้งกลมประมาณนี้ นะครับ แต่ว่าตัวนี้ใหญ่กว่านะครับ สู้ดินแข็งก็ดีกว่า นะครับ ของไคเฮงหลีสู้ดีกว่า นะครับ ผู้ใดหาอยู่ฝ่าๆเลยเด้อนะครับ อ่า ของมือหนึ่งถือครับราคานี่ สี่หมื่นห้าครับพ่อเอาเลยครับพ่อเอานะครับสี่หมื่นห้า นะครับพอของใหม่มันก็หกหมื่นกว่านะครับ มันก็ลดลงมาเกือบสองหมื่นนะครับ นี่ สลักซิลวิกบเดลมาเสียบโซ่นะครับผมนะครับว่าจะมาล่างดอกนะครับเดี๋ยวจะมาล่างนะครับ ท่านใดที่หาอยู่นะครับอ่าด่วนๆเลยเด้อครับเด้อโทรเข้ามาตามเบอร์โทรได้เลยนะครับผม อ่าประมาณนี้ครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซลบิ๊กเอ็มนะครับต้องขอตัวลาไปก่อน หากท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกด subscribe กันน้ำเนียนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อบ่พลาดช่อง อ่าคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Big Sector จอห์นเดียนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผานพรวนรุ่นนี้นะครับ มีแค่ตัวเดียวแค่นั้นเด้อนะครับปกติมีสองตัวนะครับตัวหนึงบ่ได้ถ่ายคลิปลงซ้ำนะครับถ้าลูกค้าไปก่อนนะครับตัวหนึ่ง นะครับเป็นผานตัวเดียวกันนะครับ อ่า มีสองตัวนะครับไปหาอยู่ด่วนๆเลยนะครับ ประมาณนี้ครับนะครับถ้าสนใจก็โทรติดต่อสอบถามซีพีเอ็มคนเรื่อยๆนะครับเด้อนะครับ สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับผมนะครับสี่หมื่นห้าพันบาทไม่รวมจัดส่งนะครับเด้อนะครับอันนี้คือราคาแบบรถ แบบกระนำนะครับผมนะครับขายแบบล้างสต็อกกันไปเลยนะครับ อ่าสี่หมื่นห้าพันบาทจากราคาปกติหกหมื่นสามพันบาทนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ซี บี เอ็ม ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ